อ่ะโอเคสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะมิตซูคำว่าลุยนะคะจอหอเนาะวันนี้เดี๋ยวนี่ค่ะแหม่มมีเจ้า Triton นะคะ คือคันนี้บอกเลยว่าแบบแต่งเต็มมากๆนะคะ ลูกค้า request มาเองเลยบอกว่าอยากได้สไตล์ออฟโรดเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสไตล์ออฟโรดอ่ะมีแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ นี่เริ่มจากข้างหน้าเลยค่ะเด่นมากนะคะ ตัวนี้นะคะกันชนหน้าสไตล์ออฟโรดมีหูลากให้ด้วยนะคะ สีแดงตัวนี้เท่มากๆ แล้วก็คือแบบได้ความออฟโรดลุยๆสายลุยอันนี้คือได้เลยค่ะ ถูกใจลูกค้าเลยนะคะ มีไฟ daylight มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ถัดมาค่ะลูกค้า ตรงนี้เลยค่ะนำเสนอเลยนะคะ นี่ค่ะแม็กตัวนี้ นี่สุดยอดมากๆเลยค่ะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้แม็กลายนี้ก็คือเราจัดให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาดนะคะ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ นะคะ อาร์ สิบหก ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ ลูกค้าคือจะเป็นแบบล้อใหญ่นะคะสำหรับสายลุยโดยเฉพาะเลยค่ะ เข้าป่าเข้าเขาลุยได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่จะเป็นซุ้มล้อนะคะ พร้อมมีดุมมาให้ด้วยนะคะ เป็นหมุดสีเงินนะคะ เป็นโครเมียมนะคะอันนี้ลูกค้าคือเราแถมให้ทั้งหมดเลยค่ะ ลูกค้า แล้วก็ตรงนี้นี่ค่ะ ชุดชายบันไดค่ะ ชายบันไดอันนี้คือแบบแข็งแรงมากนะคะ สไตล์ออฟโรดเช่นเดียวกันค่ะ นี่คือแบบเป็นเป็นแนวตะแกรงนะคะ เหล็กแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็ด้านนี้เลยค่ะ ตรงนี้เพิ่มความแข็งแรงแข็งแกร่ง เพิ่มความดุดันอ่าเพิ่มความดุดันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กนะคะ อันนี้แข็งแรงรับน้ำหนักได้ใช้งานได้จริงค่ะลูกค้า สวยงามมากๆ คือเท่ด้วย นี่ข้างบนค่ะ ถัดมาข้างบนดูเลย โอ้โห อันนี้คือเพิ่มความพิเศษเข้าไปอีกค่ะ ก็คือจะเป็นไฟสปอตไลท์นะคะ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี ด้วย โอ้โห คือเท่แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ อันนี้สว่างมากๆ อ่า แล้วก็ถัดมานี่ค่ะ ที่เห็นลายแบบนี้คือเราแถมให้ลูกค้านะคะ เป็นสติกเกอร์ลาย Ralliart นะคะ เป็นของลิขสิทธิ์เลย สวยงามค่ะ นี่ สวยงามดูสปอร์ตดูเท่ดูเข้ากันมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่แล้วก็ด้านหลังนี่ คือเราใส่ใจรายละเอียดให้ลูกค้าค่ะ ทุกจุดแน่นอนนะคะ ด้วยนี่ค่ะ ครอบไฟครอบไฟท้ายนะคะ อันนี้เราแถมให้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ สีดำด้านนะคะ คือให้มันเข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็ตรงนี้กันชนด้านหลังค่ะ หรือว่ากันชนท้ายนั่นเอง มีหูลากด้านหลังให้ด้วยนะคะ สีแดงเข้ากับด้านหน้าเลยนะคะ นี่สวยงาม นี่ค่ะ เพิ่มความดุดันความเท่ให้กับรถคันนี้อีกด้วยนะคะ นี่ ดูรอบๆรถได้เลยค่ะ คือแบบสุดยอดมากๆค่ะ เท่มากๆเลย อ่า โอเค รถคันนี้นะ ถ้าค่ะอ่าถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากได้รถคันนี้นะคะ โปรโมชั่นตอนนี้คือเรามีให้ลูกค้าดาวน์เริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท ได้ชุดแต่งเต็มแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เห็นไหม นี่ด้านหน้าอีก อ่าลืมค่ะ อ่า ตัวอักษรฝากระโปรง Triton Sport นะคะ ดูแบบว่า โอ้โห จัดเต็มจริงๆค่ะคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ทักไลน์มาหาแหม่มได้เลย หรือว่าเบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวแหม่มทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ยังไงก็ทักมาคุยกันค่ะ อยากได้แบบไหนเราแต่งให้ลูกค้าตามใจลูกค้าแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ